คุณแม่คะ มีห้าเหตุผลที่ทำไมคุณแม่ต้องเลือกเครื่องสำอาง Godmami ให้ลูก อยากรู้ไหมเพราะอะไร อย่างแรกเครื่องสำอาง Godmami ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติแบบออร์แกนิก ในโรงงานที่ผ่านมาตรฐาน European จี เอ็ม พี ด้วย คุณแม่ไว้ใจได้ว่าปลอดภัยค่ะ ข้อสองตัวแป้งผลิตจากข้าวเนื้อละเอียดนำเข้าจากอิตาลี ใครที่แพ้แป้งสาลีก็ใช้ได้ สาม ใช้สีแบบ food grade นำเข้าจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และฝรั่งเศส สี่ ผ่านการทดสอบการระคายเคือง Patch Test Protocol โดยสถาบัน ดี อาร์ ซี Japanese ว่าปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการแพ้ ห้า คุณแม่รู้ไหมคะว่าการลองใช้เครื่องสำอางจะทำให้เด็กๆอย่างเรามีความคิดสร้างสรรค์แบบสุดๆ นอกจากนี้ยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กตรงมือและนิ้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องทัชชาจะเมคอัพได้สวยแค่ไหน นี่แหละการแต่งหน้าตามจินตนาการของน้องทัชชา สวยไหมคะ ลองอ้อนอย่างนี้ดู รับรองว่าคุณแม่ยอมซื้อเครื่องสำอาง Godmami ให้แน่นอนค่ะ